หยวนจือ เย้
ปล่อยข้า บ่าวชาติชั่วปล่อยข้านะมีอะไร
ชินฝัน ทำอะไร
กงหยวนจือแอบฟังอยู่บนต้นไม้จะฟ้องว่าผู้อาวุโสเย่ร่วมมือกับหวินเหวยซาน ท่านเพิ่งผ่านการทดสอบด่านที่สอง ข้ากลัวกระทบท่านก็เลย
คุณชายจุ๋ย
คุณชายเจีย
พี่
หลีกไป
เอาไงดี
ซ่อนเขาก่อนแล้วกัน
ถ้าเขาเคลื่อนไหวจะถูกจับได้ทันที ผู้อาวุโสเย่ มียาที่ช่วยให้นอนหลับหรือเปล่าเอาให้เขาหน่อย
ใครจะพกของแบบนั้นติดตัว
สกัดจุดเป็นไหม
ข้ารู้แค่วิชาแพทย์กับดาบสกัดจุดไม่เป็น
หยวนจือล่ะ
คุณชายเจี๋ยไม่เคยอยู่ห่างจากน้องหยวนจือหรอกเหรอ ทำไมมาหาที่หวีกงล่ะ นี่แปลกไปหรือเปล่า
ข้าได้ยินพลุสัญญาณของหยวนจือ เขาต้องเจอกับอันตรายแน่ ตำแหน่งของพลุสัญญาณ คือที่นี่
งั้นเหรอ งั้นท่านก็ดูว่ามีไหม
ทำไมผู้อาวุโสเย่ถึงอยู่นี่
ตอนที่ท่านประมุขฝึกสะบั้นจันทราสามกระบวนมีจุดที่สงสัยอยู่บ้าง เลยส่งคนไปถาม ข้าคิดว่าพูดคงไม่เข้าใจ ข้าก็เลยมาที่นี่
ถ้าพลุสัญญาณ เป็นตัวบอกว่าน้องหยวนจื่อมีอันตรายจริง ข้าว่าท่านรีบออกไปตามหาต่อเถอะ ถ้าหากต้องการ ข้าให้องครักษ์ของอุยกงช่วยด้วยก็ได้ อ้อ เมื่อกี้ข้าได้ยินเสียงร้องจากข้างนอก เป็นเพราะข้ารับใช้ของข้า บาดเจ็บใช่ไหม ไม่รู้ว่าถูกใครทำร้าย